อ่า วันนี้วัน พฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงห้าสิบเก้า นาทียามสายนะครับ นี่ก็หลังจากที่เรารดน้ำประปาเสร็จ อันนี้ก็มาดู ต้นมะเขือเทศกับลูกมะเขือเทศนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ปลูก โดยที่ไม่มีหลังคาคลุม ก็นี่ก็เก็บไปได้ เป็นสองอาทิตย์แล้วล่ะ สองสามอาทิตย์ละ วันหนึ่งก็เก็บได้ไม่เยอะเพราะว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยดกอ่ะ ก็พอมีบ้าง อย่างนี้เดี๋ยวเย็นนี้ก็เก็บแล้วล่ะ เพราะว่าไม่รอให้มันแดงมาก แดงมากเดี๋ยว ไม่ทัน มันมีตัวอะไรมาแทะไม่รู้ นี่ก็ ยอดผัก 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 อันนี้ต้นหนึ่ง โอเค หาลูกไม่เจอ ลูกอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ข้างล่าง นี่ ดูเพี้ยเนี่ย เพี้ยแป้ง นี่เห็นไหม เพี้ยแป้ง เต็มเลย ผมไม่ได้ฉีดอะไรนะ ยกเว้นฉีดน้ำประปาไล่อย่างเดียว เดี๋ยวมันเขาก็เกาะมาเหมือนเดิมอีก อันนี้เป็นแปลงที่มีหลังคานะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ก็เก็บไป พอๆกับแปลงที่ไม่มีหลังคา นี่ก็ ตัวอะไรมันมากัดไม่รู้หล่น เห็นทุกวัน มีซากแทะเอาไว้